ในยุคสงครามที่เต็มไปด้วยความโกลาหล ครั้งหนึ่งได้มีแม่ทัพฝ่ายข้าศึก ตั้งใจจะบุกโจมตีเมืองใหญ่ แล้วเขานั้นก็ได้เกณฑ์กำลังทหารมามากมาย ซึ่งทางผ่านของการเดินทัพเพื่อไปทำสงครามครั้งนี้นั้น ต้องผ่านเส้นทางเส้นทางหนึ่ง ที่มีหมู่บ้านเล็กๆขวางกั้น แน่นอนว่าหากข้าศึกยกทัพมาแล้วแล้วก็ หมู่บ้านแห่งนี้จะต้องพินาศย่อยยับอย่างง่ายดายเป็นแน่ ผู้คนในหมู่บ้านก็ต่างพยายามจะอพยพ หลบหนีกันอย่างจ้าละหวั่น มีเพียงพระเซนรูปหนึ่งเท่านั้น ที่ไม่ยอมหนีไป พระท่านยังคงนั่งสมาธิอยู่ในหมู่บ้าน จนกระทั่งเมื่อรุ่งสาง พระเซนก็เลือกที่จะออกเดินทาง ท่านได้เดินทางไปยังวัดที่อยู่ใกล้ๆกับกองทัพของข้าศึก เมื่อไปถึงแล้ว ก็เป็นไปตามคาด วัดแห่งนี้ถูกทหารยึดไว้เสียแล้ว พระเซนถูกทหารฝ่ายข้าศึกจับตัวในทันที และได้พาเขาเข้าไปพบกับแม่ทัพใหญ่ที่กำลังพักแรมอยู่ที่นั่น เจ้าเป็นพระวัดนี้งั้นหรือ เหตุใดจึงไม่หนีไป แต่กลับมุ่งตรงมายังวัดเล่า ไม่รู้หรือไรว่าพวกข้านั้นได้ยึดที่นี่ไว้แล้ว พระเซนก็เดินตรงดิ่งเข้าไปหา แล้วพูดว่า ท่านแม่ทัพ ท่านกล้าที่จะประลองหมากล้อมกับอาตมาหรือไม่ แม่ทัพฝ่ายข้าศึกได้ฟัง ก็ชักดาบขึ้นมา เจ้าเป็นใครกัน กล้าดียังไงมาท้าทายข้า ไม่กลัวตายหรือยังไง พระเซนยังคงยืนนิ่งอย่างสงบ แม้จะถูกดาบคาตานะจ่อไปที่คอหอย เขาไม่กระพริบตาเลยแม้แต่น้อย ขณะที่ทั้งสองคนกำลังจ้องตากันอยู่นั้น พระเซนก็กล่าวว่า หากอาตมาแพ้ อาตมาก็จะขอยอมตาย หากอาตมาชนะท่าน ให้ท่านรีบเดินทัพต่อไป และออกจากวัดแห่งนี้ในทันที แม่ทัพได้ฟังก็หัวเราะออกมา ก่อนจะพูดว่า นี่มันเป็นการต่อรองตรงไหนกัน ข้าไม่จำเป็นต้องรับคำท้า ข้าสามารถฆ่าเจ้าได้เลย ไม่ใช่หรือยังไง พระเซนเงยหน้าขึ้น มองคมดาบแล้วกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นก็เชิญลงมือได้เลย แม่ทัพเห็นถึงความเด็ดเดี่ยว และท่าทีที่ไม่แสดงความเกรงกลัว แม้แต่น้อย ก็เริ่มรู้สึกเลื่อมใส จึงได้เผลอตอบรับคำท้าทายไป ทั้งสองนั่งเล่นหมากล้อมกัน โดยทางฝ่ายแม่ทัพนั้น เดินแบบบุกทะลวงและคิดที่จะเผด็จศึกให้เร็วที่สุด ในขณะที่ฝ่ายพระเซนนั้นก็เอาแต่ป้องกัน และตั้งรับอยู่ท่าเดียว หลังจากยืดเยื้ออยู่เกือบครึ่งวัน การแข่งขันก็จบลง พระเซนก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ให้กับแม่ทัพจนได้ แม่ทัพหัวเราะออกมาด้วยความสะใจ ท่านคิดแต่จะตั้งรับ ตั้งแต่กลางเกม ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า ไม่มีทางเอาชนะข้าได้ แต่ตัวข้านั้นก็หาใช่คนโง่เขลา แท้จริงแล้ว ท่านก็แค่ ต้องการจะถ่วงเวลาในการเดินทัพ ของข้าก็เท่านั้น พระเซนยิ้มเล็กน้อย หากท่านรู้เจตนาของอาตมาชัดเจนขนาดนี้ แล้วยายถึงยังคงเล่นต่อไปเล่า แม่ทัพจึงกล่าวว่า ก็ถ้าหากข้าล้มเกม ข้าก็จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะสิ แล้วเกียรติของแม่ทัพ จะไปเหลืออะไร ขวัญและกำลังใจของทหาร ก็คงจะหมดสิ้น หากแม่ทัพของเขาเอาชนะแม้แต่พระรูปเดียวก็ไม่ได้ ในเมื่อรับคำท้าแล้ว ข้าก็ต้องเล่นจนจบเกมให้ได้ และอีกเหตุผลหนึ่ง ที่ข้าอยากรู้ก็คือ การที่ท่านทำแบบนี้ ก็น่าจะรู้ชะตากรรม ว่ามีแต่ตายกับตายเท่านั้น แต่เหตุใดเล่าท่านจึงไม่รู้สึกเกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย นั่นก็เป็นอีกหนึ่งสิ่ง ที่ข้ายังคงสงสัย พระเซนได้ลุกออกจากโต๊ะหมากล้อม แล้วไปนั่งสมาธิ ที่โถงทางเดิน ราวกับว่ากำลังจัดเตรียมสถานที่ตายให้กับตัวเอง เมื่อนั่งลงแล้วจึงพูดว่า ความลับของการใช้ชีวิต ก็คือการใช้ชีวิต โดยปราศจากความกลัว หากอาตมาไม่กลัว ก็ไม่มีใคร หรือว่าสิ่งใด ทำอะไรอาตมาได้หรอก คนขี้ขลาดจะตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่คนที่เตรียมใจนั้น จะตายเพียงแค่ครั้งเดียว ดังนั้น ความตายมันจึงไม่ได้น่ากลัวเลย แม่ทัพหยิบดาบขึ้นมา แล้วกล่าวว่า สายของข้ารายงานมาว่า คนในหมู่บ้านของท่าน ได้หนีไปหลบในเมืองใหญ่กันจนหมดแล้ว ก็ขอยินดีด้วยแล้วกัน ที่แผนถ่วงเวลาด้วยชีวิตของท่าน ประสบผลสำเร็จ แต่สุดท้าย กองทัพของข้า ก็จะบดขยี้เมืองใหญ่นั้น ลงได้อยู่ดี ดังนั้น ก็เสียใจด้วยก็แล้วกัน พูดจบแม่ทัพก็เดินผ่านพระเซนไป และไม่นานหลังจากนั้น กองทัพก็ได้ออกจากวัดกันไปจนหมด เมื่อทหารไปกันจนหมดแล้ว พระเซนก็เดินไปที่โต๊ะหมากล้อม ก่อนที่จะวางตัวหมากตัวสุดท้าย ลงไปบนกระดาน แล้วพูดว่า เพียงเท่านี้ ประชาชนและคนในหมู่บ้าน ก็คงจะหนีออกจากเมืองใหญ่ กันไปได้ไกลแล้วล่ะ